กล้องนี้นะ กล้องนี้จะไปกัดลิปกัดปากลูก
อย่าไปกัดเล็บ
โอเค
โอ้เอา มันไม่เห็นโก้วะ
โอเค ได้ค่ะลูก โอเค
เค Hello
Nyob zoo no peb yuav los hu nkauj qhuas Vajtswv
โทรศัพท์เอียง
Peb
อ๋อ
hu na
อ่าก็ไปคุณนาวาเหรอ ก็ไปโอนรูปโทรศัพท์ให้แม่หน่อยอ่าทำให้โทรศัพท์ให้เอียงแป๊บนึงค่ะ
ตรงๆเออ
ค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราจะมาร้องเพลงนะคะ น้องนาวาจะร้องด้วย น้องนาวาแนะนำตัวค่ะ
นาวาจะนาวาจะร้องเพลง Twinkle Twinkle นะคะ Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Like a diamond in the sky. Like a tiger.
Twinkle,
Twinkle, little star, how I wonder where you are. Up above the world so high, diamond in the single star. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder where you are. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder where you are. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder where you are. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder where you are. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder where you are. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder where you are. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder where you are.
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
กาแฟ
น้องนาวาร้องเพลงนะคะ วันนี้ร้องเพลงอะไรต่อดีนะ ได้ค่ะ
หรือจะรักเพลงสีฟ้าวาน
สิบราวานะคะ
อันนั้นเอานานๆเลย
โอเคได้ค่ะ
สองรอบนะคะ
ต่อ
ให้เป็นฮิปโปที่อ้วนพีต่อให้มีช้างยักษ์จะเท่าไร ไดโนเสาร์ทั้งฝูงที่ดูกว้างใหญ่
ก็เล็กไปสำหรับฉันอะไรคะ
เมื่อกำแพงเงินที่แสนยาว
ใกล้ๆไมค์ค่ะ
ถึงที่เราว่าสูงอย่างเหนือใคร
ให้เป็น
ท้องฟ้าที่ดูว่าง
ใกล้ๆไมค์เลยลูก
ยัง
ไม่เท่าพระองค์ใหญ่กว่าทะเล
เพราะ ใหญ่กว่าทะเลยิ่งกว่าภูเขา ใหญ่กว่าดวงดาวตั้งไม่รู้เท่าไหร่ พระเจ้าไกลๆยิ่งใหญ่มากมายกว่านั้น ให้สิบปาวานชุบแป้งจะพอกพวกหมูกินของนี่ก็ยังเล็กกว่า ตะโกนมันฟ้า พระเจ้าของฉันยิ่งใหญ่
อ่าต่อให้เป็น
ต่อให้เป็นฮิปโป อ้วนอีต่อ
ช้างยักษ์
จะเท่าไร ไดโนเสาร์ทั้งฝูงที่ดูกว้างใหญ่
ก็เล็กก็เล็ก
ก็เล็กไปสำหรับฉัน
โอเค
เมื่อกับแพงเรื่องจิตที่แสนยาวถึงที่เราว่าสมอย่างเนื้อใคร
ให้เป็น
ท้องฟ้าที่ดูกว้างใหญ่ ก็ยังไม่เท่าพระองค์ใหญ่กว่าอะไร ใหญ่กว่าทะเลยิ่งกว่าภูเขาใหญ่กว่าดวงดาวตั้งไม่รู้เท่าไหร่ พระเจ้าที่ใจยิ่งใหญ่มากมายกว่านั้น ให้สิบปาวันชุบแป้งจำพอกพวกหมูกินของแล้วก็ยังเล็กกว่า ตะโกนมาฟ้าแต่พระของฉันยิ่งใหญ่
ใหญ่กว่าทะเล
ใหญ่กว่าทะเล ยิ่งกว่าภูเขาใหญ่กว่าดวงดาวฉันไม่รู้เท่าไร พระเจ้ายิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่มากมายพระนาม ให้จิบปาวาจุกแป้งจังพองพวกหมูกินของไม่แต่ยังเล็กกว่า ตะโกนฟ้า พระเจ้าของฉันยิ่งใหญ่ ตะโกนมาฟ้า พระเจ้าของฉันยิ่งใหญ่
เหตุนั้นนะคะ
เหตุนั้น เมื่อเรา ได้เป็นคน ชอบธรรม ในความเชื่อนั้นยังมีสันติสุขในพระเจ้า ทั้งพระเยซูคริสต์ได้มาความรักพระเจ้าใจความสุขใจของเรา แห่งพระวิญญาณ บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ที่พระองค์ ประทาน
แก่เราชีวิต
โจวิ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 โอปะปะ อายายา อายายา โจวิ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 โอปะปะ อายายา อายายาเพราะว่าความรักพระเจ้าในความสุขใจของเรา ในพระวิญญาณ บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ที่พระองค์ ประทาน
แก่เรา เหตุนั้น
เหตุนั้น เมื่อเรา ได้เป็นคน ชอบธรรม ในความเชื่อแล้วนั้นยังมีสันติสุขด้วยพระเจ้า ทั้งพระเยซูคริสต์มาว่าความรักพระเจ้าใจความสุขใจของเรา แห่งพระวิญญาณ บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ที่พระองค์ ประทาน แก่เรา โชวิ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 โอปะปะ อายายา อายายา โชวิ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 โอปะปะ อายายา อายายาเพราะว่าความรักพระเจ้าใจความสุขใจของเรา ใจพระวิญญาณ บริ ริสุทธิ์ บริสุทธิ์จึงพระองค์ ประทาน แก่เรา
จะเดิน เรา
เราจะเดินในทางของพระเยซูพระเยซู
จะเดิน
มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา ยามเรามีปัญหาพระองค์คอย
ทรงบรรเทา
เรา และชีวิตยังใจ พบกันอยู่
เราจะเป็นดังนกอินทรี
เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแกร่งหู แม้ลมพายุแรงไม่เคยหวั่นไหว ไม่หวั่นไหว มีกำลังสู้ไปสู้สู้ มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทางของพระเยซู
เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแกร่ง
เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแกร่ง แม้ลมพายุแรงไม่เคยหวั่นไหว ไม่หวั่นไหว มีพลังเยอะไปสู้สู้ มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทางของพระเยซู เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแกร่ง แม้ลมพายุแรงไม่เคยหวั่นไหว ไม่หวั่นไหว มีพลังเยอะไปเยอะเยอะ มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทางของพระเยซู
อาเมน
นี่
อาเมน ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเยซูนะคะ
ใช่ค่ะ
โอว่าจิเจ้านะคะ ไม่รู้ว่าจะพูดภาษาอะไรดี ภาษาม้ง ภาษาไทยเนาะ สองภาษารวมกันเลยนะคะ
หรือ หรือว่าภาษา
อยู่ทักทายให้หน่อยนะคะว่ามี ขอบคุณค่ะ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้แชร์กดไลค์ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งให้น้องนาวาด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวน้องนวาขอตัวลาไปก่อนใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณแม่จะร้องต่อนะคะเอาคุณย่าให้รางวัล โอเค <laughs> ได้ยี่สิบบาทนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ โอเคค่ะ รู้สึกว่ากีตาร์เพี้ยนอีกรอบหนึ่งแล้วเนาะ เคค่ะคุณแม่ขอไมค์หน่อยนะคะเดี๋ยวให้น้องนาวาไปพักแป๊บนึงนะคะอ่ะยกมาหน่อยค่ะ ให้น้องนาวาไปพักแป๊บนึงนะคะเอ่อ
โอ้ย ใส่เสื้อของ
ไม่รู้ว่าเราเอ่อได้ยินชัดไหมนะคะ
ไปถ่ายแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะอย่าเพิ่งเข้ามานะคะ
โจคุณ
ค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่เราจะนมัสการในครอบครัวนะคะวันนี้ เป็นวันสะบาโตด้วยนะคะ ขอ ตั้งแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค โอเคนะคะ
ไปเหยียบ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะร้องเพลงแท่นบูชาในดวงใจก่อนเนาะ
แท่นบูชาเลยค่ะ
ค่ะแท่นบูชาในดวงใจนะคะ
โอเคค่ะ ขอฟังหน่อยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวน้องนาวาฟังค่ะ แท่นบูชาภายในดวงใจ สภาพอย่างไรขอคุณจงตรวจพินิจทวนที หรือว่ามันผุ มันกร่อนสิ้นดี จะหาดีมีชนะ แท่นบูชาในดวงใจคุณ มันคงสมบูรณ์และยังอบอุ่นด้วยรักยิ่งใหญ่ หรือคุณยังโกรธยังเกลียดผู้ใด เคียดแค้นแผนการในใจ ไฟสูงมากใหญ่ ล้นไปด้วยการอธรรม องค์พระเจ้าไม่ปรารถนา จะรับเพียงเครื่องบูชาจากตัวท่านผู้เดียวจงจำของเพื่อนบ้านด้วยโปรดไปคืนข่าวแหลมดำมาร่วมในความรักเลิศล้ำจงทำตามพระผู้ตัดสิน แท่นบูชาภายในดวงใจ หากต้องการไฟของพระเจ้าตกมาเผาให้สิ้น ต้องบ ริสุทธิ์ปราศจากมลทิน หมดแล้วบรรดาราคินถวายทั้งสิ้น พร้อมแล้วองค์แท่นบูชา องค์พระเจ้าไม่ปรารถนา จะรับเพียงเครื่องบูชา จากตัวท่านผู้เดียวจงจำ ของเพื่อนบ้านด้วยโปรดไม่คืนเขาแล้วนำมาร่วมในความรักเลิศล้ำจงทำตามพระผู้ตัดสิน แท่นบูชาภายในดวงใจ หากต้องการไฟของพระเจ้าตกมาเผาไม่สิ้น ต้องบริสุทธิ์ปราศจากมลทิน หมดแล้วบรรดาราคินถวายทั้งสิ้น พร้อมแล้วองค์แท่นบูชา ขอบคุณพระเจ้านะคะ ชีวิตของเรานะคะ เราเป็นเครื่องบูชา เราชีวิตของเราเป็นแท่นบูชาที่นมัสการพระเจ้าเนาะ แล้วเมื่อเรานมัสการพระเจ้าเราเองก็ต้องคิดว่าเราได้รับการชำระที่มาจากพระเจ้าแล้วหรือยังนะคะ อ่าโอวาจือเจ้าโอวาจือยอตูป้าเทียพูดตรงไปว่าจะเชียร์ย้อยออย่าเล่นแต่กูยพูดช่องเก้าเนาะลูกว่าว่าจือแต่งเจเนาะช่องเก้าเนาะยอลูกไปเตรียมลูกว่าจือแต่งเจ เพลงที่เพลงลูกว่าจือแต่งเจนะ Tư mùa inu wa chữ tèn chê Yếu dư luôn tu luôn nu luôn li Chỉ bu có chi yếu trao đun chia Cho nu lo yếu sinh bông lo Nôn ta luôn tu yếu cho do có cho nu tua trâu nu bông Tin này tiền tê yếu chạy trên đá Ye tư yo nu Giêsu cho lo Thầu lu xua ra cao tu xua trâu Đến tua yêu sợ chia cho cả lo Txhua lub qhov muag yuav pom Yexus, txhua lub hauv ncauj yuav txog rau ntuj, txhua lub ncauj tsa suab qhuas Vajtswv ib leeg. Twb yuav txog lub sij hawm kawg kiag, ua tib zoo mloog peb lus hais qhia, nws twb yuav rov qab los saib saib, ceev faj tus kheej yuav txog sij hawm. Thaum lub suab raj qau lub suab nrov, tuaj tuaj yuav sawv cia rov qab los. Txhua lub qhov muag yuav pom Yexus, txhua lub hauv ncauj yuav txog rau ntuj, txhua lub ncauj tsa suab qhuas Vajtswv ib leeg. Amees. Ua Vajtswv tsaug yom. Txog hnub uas Tswv Yexus yuav rov qab los, lub ntiaj teb yuav muaj kev txawv txav. Hnub Tswv Yexus rov qab los no, yog peb yuav tsum ceev faj peb lub neej Tswv no. Es ua Vajtswv tsaug os.
Bye bye.
Es peb los kuv los ntsib nej li no xwb, muaj sij hawm li cas mam rov qab los ntsib nej dua os. Vajtswv foom koob hmoov rau nej txhua tus os. See you. See you. Thank you. ขอบคุณค่ะ นวาช่วยกดตรงปุ่มแดงๆ ให้แม่หน่อย
โอเคครับ
ปุ่มแดงๆ ใน YouTube อ่ะ เออ ตรงนั้นด้วย ใน YouTube ด้วยลูก
ตรงไหนวะ
YouTube อ่ะ แดงๆ ข้างล่าง เออ โอเค โอเค แล้วก็กดสิ้นสุด
อันนี้เหรอ